ฝันเห็นถ้ำพญานาคแปลว่าอะไร ฝันเห็นถ้ำพญานาคแปลว่าความร่ำรวยกำลังจะมาเยือน ความร่ำรวยจะมาเยือน ท่านจะค้าขายได้กำไรก้อนโต จะหาเงินได้มากมาย จะค้าขายได้กำไรก้อนโต จะหาเงินได้มากมาย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ฝันเห็นถ้ำพญานาค ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยท่านจะต้องอดทนต่อหลายๆอย่าง เป็นช่วงที่ต้องดิ้นรนทำงานหนัก ไม่มีใคร support ท่านจะต้องพึ่งพาตนเอง ต้องช่วยเหลือตัวเอง พึ่งพาตัวเอง จะหาพึ่งพาใครยาก จะหาพึ่งพิงใครเนี่ยยากมาก ท่าน มีดวงฝันเห็นพญานาคเนี่ย ท่านจะได้โชคได้ลาภจากคนอายุน้อยกว่า สาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นทหารตำรวจ สาวโสดหนุ่มโสดอาจจะได้แฟนเป็นทหารตำรวจ สำหรับผู้หญิงเนี่ยจะได้แฟน สำหรับผู้หญิงเนี่ยนะ จะได้แฟนเป็นคนที่มีชาติตระกูลดี ได้แฟนเป็นคนมีฐานะ สำหรับผู้หญิงเนี่ยมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนมีชาติตระกูลดี ได้แฟนเป็นคนมีฐานะ อาจจะได้แฟนเป็นทหารตำรวจ สำหรับผู้ชายเนี่ยอาจจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่า ฝันเห็นพญานาคเนี่ยถ้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้นาคเทวะชั้นสูงเนี่ยก็มีเกณฑ์จะถูกหวยได้โชคได้ลาภ ฝันเห็นพญานาคเนี่ยให้ระวังจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเพราะความริษยาเป็นเหตุ ฝันเห็นพญานาคแปลว่ามีคนอิจฉาริษยาท่าน ท่านควรไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ทำบุญให้กับเทวดาที่ดูแลรักษา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะดลบันดาลให้คุณเนี่ยมีโชคมีลาภสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เลขนำโชค 7 9 7 9 3 9 7 9 3 9 7 9 ฝันเห็นพญานาคนอนตาย ฝันเห็นพญานาคที่นอนตายเป็นฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฝันเห็นพญานาคนอนตายเนี่ยแปลว่าคุณจะต้องเร่งทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพราะว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเนี่ยเขาไม่มีกำลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณตอนนี้เขาไม่มีกำลังมากพอที่จะปกป้องคุ้มครองคุณ ฝันเห็นพญานาค ฝันเห็นพญานาคเสียชีวิตเนี่ยนะ ก็คือว่าควรจะทำบุญด้วยยารักษาโรค แล้วก็ฝันเห็นพญานาคเสียชีวิตเนี่ยเลขนำโชคจะเป็น0 7 0 0 7 7 0 0 7 7 0 ฝันเห็นพญานาคตายเนี่ยคุณควรจะทำบุญให้มากนะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับการประสบอุบัติเหตุการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างโดยไม่ตั้งใจค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ